ไข่บ่ถูกบ่อีหาหิมันก็มีแต่ตายแล้วมึงห่านโพดดีๆอีดอเด้ กูอยากมึงตายหุงบ่จัก กูอยากมึงตายฮ่าฮ่า
ให้เจ้าก็ให้นะมันในที่หลัง
เออ เออ
หายเออ
สิไปหายน้ำยาตัวเองวะ
เจ้ากะตีบ้านนั่นน่ะกูสิให้มึงคืนมากูใส่มึงกินกาแฟ
อีติวอีติวมึงสิขึ้นมาอยู่บ่มึงตายนั่งขึ้นมาเด้อลูกเด้อคันขึ้นมาก็ไปซุ้มถิ่มเด้อ
คันมึงคืนมากูใส่มึงกินกาแฟเบอร์ดี้เจ้าก็
คนไหนคำมันก็มาคำมันคำมันก็คำมันขึ้นมากูใส่มันกินกาแฟดูดิเด้อลูกเด้อมามาลูกมาขึ้นมาได้อยู่บ่เด้อติวอีติวมันขึ้น
เดี๋ยวกูจะไปหาหมากลองกองให้เรา
เออมันกล้อง
มาบ่ได้ดอกมันตายแล้ว
แล้วบอกดีเด้อบอกมันบอกกล้องมันจะได้
ตายอีดีบ่นักบ่แมนที่เนาะแมนอยู่บ่วะ เออเป็นแต่อีต้นสะ
ได้
สมาตายว่าคือจะเห็นอย่างเมื่อหมู่บ้านนี่ตายเลยอีห่าหินเฮ้ย ไม่แต่อย่ากูว่าน้อนายตายแล้วกูนี่เอานี่ ตายก็ตายเนาะนางเนาะกูบ่ซีไล่มึงพอปานใดดอกติ้วเอ้ยกูขี้เดียดมึงอีห่าหินห่าต่ำมึงเลย
เรียนมันยังอ่ะ
มางั้นนี่ข่อยสิเอาให้ตะกิน
อันนี้นางมามักทรงดองกล้องน่าจะ